สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่ในช่วงของ Preview the Match นะครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกนัดสำคัญนะครับ เกมที่ถือว่าน่าจะเป็นเกมแห่งฤดูกาล เกมแห่งเลกแรกของทั้ง สอง ทีมเลยนะครับ เกมในวันพุธที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ สิบห้านาฬิกานะครับ ที่สนามเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราช จังหวัดนครราชสีมานะครับ ทีมหญิงครับฮารุดอทชลบุรี ราชมงคลธัญบุรี วีซี นะครับ ลงสนามพบกับ จี แอล โอ Miracle นครนนท์นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเกมแห่งชีวิตของทั้งสองทีมแล้วกันนะครับ ทีมหนึ่งก็อาจจะเรียกได้ว่ายังไม่ขนาดนั้น แต่อีกทีมหนึ่งเนี่ยขนาดนั้นเลยแหละนะครับ ก่อนลงสนามนะครับฮารุดอทชลบุรีราชมงคลนะครับ ก็เล่นไป สี่ นัดชนะ หนึ่ง แพ้ สาม นะครับ มี สี่ คะแนนนะครับ ไอ้ สี่ คะแนนเนี่ยนะครับ หนึ่ง สอง เซตที่ได้มาจากนครราชสีมาในเกม matchday ที่สองเนี่ยนั่นทำให้พวกเขาเนี่ยยังถือว่าหายใจได้โล่งคอแล้วก็คล่องคอมากขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะครับ จนถึงทุกวันนี้นะครับ พวกเขาออกสตาร์ทด้วยการเอาชนะกาญจนบุรีไป สามต่อหนึ่ง นะครับ แพ้โคราชไป สองต่อสาม แล้วก็แพ้นครปฐมไป หนึ่งต่อสาม เป็นเกมที่พวกเขาน่าเสียดายมากๆ แล้วก็แพ้สุพรีม ศูนย์ต่อสาม ในเกมนัดล่าสุดนะครับ ขณะที่ทาง จี แอล โอ Miracle นครนนท์นะครับ พวกเขาเล่นไป ห้า เกมนะครับ เยอะกว่าทีมอื่นนิดนึงนะฮะ ก็เก็บชัยชนะนัดเดียวนะครับ ในนัดที่เจอกับทางอ่างทองมกช วีซี นะครับ แต่ซีรีส์การเจอกับ ทีมยักษ์ใหญ่เนี่ยทั้งทางขอนแก่นโคราชแล้วก็สุพรีมเนี่ยหมดไปแล้วนะครับ พวกเขาไปพลาดท่าในเกมนัดล่าสุดนะครับ ที่แพ้กับทางกาญจนบุรีพาวเวอร์ไป สองต่อสาม เซตชนิดที่เรียกว่าช็อกตาตั้งเหมือนกันทำให้สถานการณ์ของพวกเขาเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ในขั้นที่ก็น่าจะ น่าเป็นห่วงพอสมควรนะครับ ในการต่อสู้เพื่อดิ้นรน อยู่รอดพ้นโซนตกชั้นเข้าไปเล่นเลกที่สองให้ได้ในขณะนี้นะฮะเกมของทางนครนนท์เนี่ยก็จะเหลืออีกสองเกมนะครับเขาจะแข่งขันจบในสัปดาห์นี้เลยนะครับ ก็คือการเจอกับทางฮารุดอทในวันพุธที่สี่นะฮะแล้วก็การเจอกับทางนครปฐม เอส เอส อาร์ ยู ในวันศุกร์ที่หก กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็ต้องมาว่ากันตามลำดับสัดส่วนแล้วครับว่าเส้นทางจะเป็นยังไงในการที่จะต้องทำทุกทางเพื่อที่จะอยู่รอดและไปต่อให้ได้นะครับ มันอาจจะพึ่งตัวเองอย่างเดียวก็ไม่ได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่คุณเก็บชัยชนะไม่ได้ทั้งหมดก็อาจจะต้องใช้ ทีมอื่นในการที่จะช่วยพึ่งพาบารมีในการต่ออายุและลมหายใจด้วยนะครับ ไปดูทางนางฟ้าฮารุดอทกันก่อนนะครับ เกมล่าสุดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าไม่มีน้องหยกนาราพัฒน์มูลจะคำนะครับบีหลังซูเปอร์สตาร์ของทีมนะครับลงสนามในเกมที่เจอกับทางสุพีมก็น้องมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้านะครับ ซึ่งเกมสำคัญที่จะเจอกับทางนครนนท์เนี่ยผมก็ไม่ทราบจริงๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้เข้าไปดูทีมซ้อมด้วยไม่ทราบว่าทาง หยกนาราพัฒน์เนี่ยจะสามารถที่จะลงสนามช่วยทีมได้ไหมนะครับ แต่ผมเชื่อลึกๆว่าถ้ามันไม่ได้บาดเจ็บถึงขนาดที่เรียกว่าไม่ได้เลยซะทีเดียวเนี่ยยังไงเชื่อว่าทีมก็น่าจะเค้นให้ลงสนามนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมที่สำคัญจริงๆ ก็อยู่ที่การตัดสินใจของทีมงานผู้ฝึกสอนแหละว่าจะมองอย่างไรในเรื่องของอาการบาดเจ็บของทางน้องหยกนาราพัฒน์บุญจะคำเพราะว่าต้องยอมรับตรงๆนะครับ ว่ามีกับไม่มีนี่ทีมนี่เรียกได้ว่าก็แตกต่างพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะการออกคะแนนจากแดนหลังหรือว่าโค้งหลังเนี่ยที่มันเป็นจุดบอดของทีมในเกมที่เจอกับสุพีมแบบชัดเจนมากๆนะฮะส่วนตำแหน่งอื่นๆเนี่ยก็คาดว่า น่าจะอยู่พร้อมกันเกือบทั้งหมดนะครับบรรดาตัวหลักนะครับทั้งมือเซตน้องตองสุพัชชาคำตะรักษานะครับน้องนิดกรกนกชาบำเหน็จนะครับหัวเสาน้องดรีมกันที่มาก็ยังต้องยืนเป็นตัวหลักในตำแหน่งนี้แต่คนที่จะมาคู่กับน้องดรีมเนี่ยก็ต้องดูทางทีมงานโค้ชเขาจะพิจารณาใช้ใครนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องแนนอาทิตยาแก้วนอกหรือว่าจะเป็นน้องนายธัญพรศรีโซ่แม้แต่น้องฟิล์มสุรันทาพุทธแก้วที่ได้โอกาสลงเล่นในเกมที่แล้วเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับในขณะที่บีหลังเนี่ยก็ถ้าน้องหยกไม่อยู่เนี่ยมันก็จะเป็นน้องไอซ์ ณัฐวรรณผาดไทยสงฆ์ที่ยืนยาวๆในตำแหน่งนี้แน่นอนนะครับหรือมันอาจจะมีการปรับในอีกหลาย ๆ หลาย ๆ มุมนะฮะอาจจะมีการปรับเอาทาง น้องนายไปตีบีหลังหรือว่าน้องแนนไปตีบีหลังอะไรลักษณะนี้ในกรณีที่เขาจะไม่ใช้น้องไอซ์เพราะน้องไอซ์ช่วงนี้ก็ดูตกๆลงมานิดนึงเหมือนกันนะครับนี่คือกรณีที่น้องหยกนานภัทรอาจจะไม่อยู่นะครับแต่ถ้าน้องหยกอยู่น้องหยกก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็ให้ทางโค้ชเนี่ยเขาเลือกเอาว่าคนที่จะมาคู่กับทางกันที่มาเอกประชาในตำแหน่งหัวเสาเนี่ยจะใช้ใครนะฮะขณะที่คนที่จะไม่อยู่แน่นอนไม่อยู่แน่นอนในเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นน้องฟองเบียร์ปภาวรินแก้วล้วนนะครับหัวเสาดาวรุ่งจากโรงเรียนวังจันทร์วิทยาก็เดินทางไปสมทบกับทีมเขตการศึกษาของจังหวัดระยองและจะไปเล่นในกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาตินะฮะผู้เล่นบอลเร็วก็นัดที่แล้วเนี่ยเขาใช้ทางวนิดาพึ่งพินออกสตาร์ทเป็นตัวจริงคู่กับทางน้องแบมชุลิพรฤทธิ์วิเศษนะครับนัดนี้ก็ต้องมา เดาใจทีมงานโค้ชกันครับว่าเขาจะเลือกใครลงสนามนะครับแคนดิเดตก็มีทาง น้องแบมชุลิพรน้องแพ็ควนิดาแล้วก็อีกคนนึงก็คือน้องเมียววัชริยานวลแจ่มนะครับที่หลุดออกจากทีมไปเป็นผู้เล่นสำรองในเกมที่แล้วได้ลงมานิดเดียวนะครับในเกมที่เจอกับทางสุพรีมตัวรับอิสระครับซัมซูเซงก็จะ ทำหน้าที่ตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าทีมไปต่อในเลกสองได้เนี่ยก็จะมีน้องแบมจิตรภานาหัวหนองที่เดินทางกลับมาจากมองโกเลียแล้วเนี่ยเข้ามาช่วยสมทบนะครับน้องแบมก็มาฝึกซ้อมร่วมกับทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือความพร้อมล่าสุดของทางฮารุดอทชลบุรีราชมงคลธัญบุรี วี ซี นะครับตัวที่คาดก็ก็เอาจริงๆก็ก็คาดไปตามที่มองในช่วงที่ผ่านๆมาแล้วกันนะครับมือเซตเนี่ยก็แน่นอนว่าผมไม่รู้จริงๆว่าว่าเขาจะให้ใครเป็นตัวจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องตองหรือน้องนิดเนี่ยก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็เข้าๆออกกันตลอดนะครับส่วนที่เหลือก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะฮะ ฝ้าของทางนครนนท์บ้างนะครับของโค้ชเอ็มธนกิจอินเลี้ยงนะครับก็หลังจากที่แพ้ให้กับกาญจนบุรีไปเนี่ยก็ดูเหมือนว่าทีมจะ มีซีเรียสนิดๆเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นเกมสำคัญมากๆแล้วก็เล่นกันยืดเยื้อถึงห้าเซตแล้วก็มีโอกาสได้ขึ้น match point ในเซตที่ห้าเนี่ยสิบสี่ต่อสิบสองแต่ว่าไม่สามารถที่จะเก็บชัยชนะได้ก็เลยทำให้สถานการณ์ของพวกเขาเนี่ยต้องมาต่อสู้อย่างหนักหน่วงในช่วงสองเกมสุดท้ายหลังจากนี้นะครับนัดนี้นะครับผมก็มองว่า ผู้เล่นหลายๆคนนะครับของทีมก็น่าจะติดในส่วนของกีฬานักเรียนนักศึกษานะครับแต่ว่าก็ต้องมาดูกันหน้างานว่าไอ้วันที่แข่งไทยแลนด์ลีกเนี่ยนะครับเขาจะจัดลงมาหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันอาจจะโปรแกรมมันอาจจะยังไม่ตรงกันนะฮะ ที่ดูแล้วน่าจะเป็นตัวหลักให้กับทีมเนี่ยนะครับก็คือเอลินเทเลอร์บาร์เทอร์สนะครับผู้เล่นบอลเร็วสัญชาติสหรัฐเนี่ยก็ปรับตัวได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำคะแนนให้กับทีมได้ค่อนข้างเยอะในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ค่อนข้างแข็งแรงในตำแหน่งบอลเร็วเมื่อเล่นคู่กับทางน้องฝนน้องน้ำฝนทิพย์โซดาบัวหลายนะครับผู้เล่นในตำแหน่งหัวเสาเนี่ยก็ออนอุมาสิทธิรักษ์คนหนึ่งนะครับก็ยืนประคองน้องๆไปนะครับแล้วก็คนที่จะมาคู่กับออนอุมาเนี่ยผมมองว่าก็ยังเป็นจุดที่ทางโค้ชเอ็มเองเนี่ยก็คิดหนักนะครับยังหาจุดที่ลงตัวไม่ได้จริงๆที่ผ่านมาก็ใช้งานไปหลายคนมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางน้องกาฟิลอัมพาสนสุรัตน์น้องซันว่าวิสรุตาเสงนาแต่น้องซันว่าเนี่ยร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์นะฮะแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับมาใช้ทางน้องหยกจันทิมานรทัศน์น้องใบหม่อนติทิวิบูลย์น้องแตงโมสิริกนาใจดีก็ได้สับเปลี่ยนกันมาลงเล่นกันเกือบหมดแล้วนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องดูกันว่านัดนี้ทางนครนนท์เขาจะมองตรงนี้ยังไงนะครับ ในขณะที่บีหลังเนี่ยผมมองว่า นาทีนี้แล้วเนี่ยจะมาใช้ ผู้เล่นในระดับมัธยมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้องปอยณัฐมนต์อาจเชื้อน้องออมออมจามิกรแคนแก้วก็เสี่ยงไปนิดนึงนะครับแต่ก็มีโอกาสที่ทางโค้ชเอ็มเขาก็จะใช้เหมือนกันถ้าเขาเชื่อมั่นในตัวของเด็กเด็กดาวรุ่งของเขานะครับแต่ผมมองว่าโอกาสน่าจะไปอยู่ที่ทางน้องชมพู่วรัทยากลางโสภามากกว่าที่สองเกมที่ผ่านมาเนี่ยก็ออกสกอร์ได้สองหลักทั้งสองเกมนะครับในเกมที่ชนะทางอ่างทองแล้วก็ในเกมที่แพ้ให้กับทางกาญจนบุรีพาวเวอร์นะฮะก็น่าจะมีโอกาสที่น่าจะเป็นน้องชมพู่วรัทยานะส่วนมือเซตก็คล้ายๆกับทางฮารุดอทครับก็ยังไม่นิ่งเหมือนกันที่ผ่านมาเราก็จะเห็นน้องน้ำตาลรัชดากับทางน้องอุ้มปานปริยาสุขเจริญเนี่ยก็เข้าเข้าออกกันพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องไปตามดูกันหน้างานว่าทางโค้ชเอ็มจะใช้ใครยืนตรงนี้นะครับหรืออาจจะมีอีกแผนหนึ่งก็คือใช้น้องชมพู่วัทยายืนเป็นมือเซตนะครับเพื่อที่จะซื้อหน้าบล็อกในการปิดการตีมุมตรงของผู้เล่นโค้งหลังนะครับของฝั่งตรงข้ามอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่า น้องชมพู่เองเนี่ยก็ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ บล็อกมุมตรงได้ได้ค่อนข้างดีนะครับในในส่วนสูงของเธอที่สูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรเศษๆนะฮะ ตัวรับอิสระแน่นอนครับ น้องเอ๋ยกัญญารัตน์คำวงครับก็จะเป็นตัวหลักให้กับทีมนะครับก็มีโอกาสที่จะได้ลงเล่นคู่กับทางน้องตองจิรชาเนาประจุนหรืออาจจะเอาน้องแตงโมสิริกันดาใจดีมาเล่นตรงนี้ก็ได้ก็ก็ค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับในส่วนของการการเลือกนักกีฬาลงสนามของทาง จี แอล โอ Miracle นครนนท์นะฮะบอลเร็วก็แน่นอนครับเอลินเทเลอร์บาเทอร์สกับทางทิพย์สุดาบัวหลายโดยที่มีผู้เล่นคอย spare อย่างทางน้องจูภัทรวดีคำนวณนะฮะหรืออาจจะใส่ชื่อน้องโดนัทนันทิการธัญภูมิมาเพิ่มเติมก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับอันนี้ก็คือขุมกำลังแล้วก็ความพร้อมของทางนครนนท์ที่คาดว่าจะใช้ลงสนามในเกมที่เจอกับทางฮารุดอทชลบุรีราชมงคลธัญบุรี วี ซี นะครับคู่นี้เอาจริงดูแล้วก็คาดเดายากเหมือนกันนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยถ้าใครจำกันได้เนี่ยเขาเจอกันในเกมสุดท้ายของเอ่อ เลกแรกนะครับเป็นการสู้กันโดยตรงเพื่อที่จะวัดว่าใครจะได้อยู่รอดนะครับเกมนั้นเนี่ยถ้าใครจำสถานการณ์ได้เนี่ยมันบีบหัวใจมากๆนะครับทางแฮนด์อินแฮนด์ที่ได้เซตแรกไปก่อนแล้วนครนนท์ก็ได้เซตสองเซตสามนะครับเซตสี่เซตห้าเนี่ยทางแฮนด์อินแฮนด์รือสอเนี่ยกลับมาเอาชนะได้แบบบีบหัวใจมากๆทำให้นครนนท์เนี่ยตกชั้นและแฮนด์อินแฮนด์ก็ได้ไปต่อสุดท้ายเนี่ยก็พาตัวเองไปจบในระดับที่สี่ของฤดูกาลได้นะครับฤดูกาลนี้ทางแฮนด์อินแฮนด์เปลี่ยนมาเป็นฮารุดอทนะครับแต่ว่าขุมกำลังของทีมเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควรเหมือนกันผมมองว่าจุดสำคัญที่จะชี้วัดผู้ชนะในเกมนี้คือการทำ side out จริงๆนะครับแล้วก็การเล่นเกมบุกรวมถึงข้อผิดพลาดที่นครนนท์จะไปเสียเยอะแบบเกมที่แล้วไม่ได้นะครับเกือบสี่สิบลูกเนี่ยที่ที่โยนแต้มให้คู่แข่งเนี่ยการการลดข้อผิดพลาดของทั้งสองทีมเนี่ยแล้วผิดพลาดน้อยที่สุดโยนแต้มฟรีให้กับคู่แข่งน้อยที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ จะทำให้ เกิดผู้ชนะในเกมนี้ได้นะครับถ้าทางฮารุดอทมีน้องหยกนารพัฒน์บุญจะคำลงสนามเนี่ยผมมองว่าก็ดูเป็นต่อนิดนึงนะฮะแต่ถ้าไม่มีน้องหยกนารพัฒน์บุญจะคำอยู่ในสนามเนี่ยผมมองว่าเกมมันจะพอๆกันเลยนะครับมันจะไม่ได้ดูว่ามีใครเหนือกว่ามากมายนะฮะเพราะว่าบอลหลักของทางฮารุดอทเองแล้วเนี่ยพยายามที่ต้องพึ่งพาทางกันที่มาเอกประชาพยายามที่จะต้องพึ่งพาอาทิตยาแก้วนอกแล้วก็น้องไอซ์ณัฐวรรณผาไทยสงฆ์เนี่ยก็ยังไม่ได้ตีไม่มีใครตีขาดได้เท่ากับทางน้องหยกนารพัฒน์นะครับยิ่งน้องดรีมเองเนี่ยก็ไม่ใช่สายหนักสายสายทะลวงอะไรขนาดนั้นก็เป็นสายสมดุลมากกว่าแล้วก็จะเด่นในเรื่องของเกมรับมากกว่านะฮะในขณะที่นครนนท์เองก็ตามนะครับบอลหลักไม่ว่าจะเป็นออนอุมาสิทธิรักษ์อัมพาสนสุรัตน์หรือว่าจะเป็นน้องชมพู่วัทยาเนี่ยก็ก็ถือว่าช่วงนี้เนี่ยช่วงเวลานี้เนี่ยก็ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ บอลหลักของนครนนท์เนี่ยทำสกอร์ได้ถล่มทลายหรือว่าตีขาดอะไรมากมายออนุมาเองเนี่ยก็จะเป็นสาย support มากกว่าแล้วก็จะเป็นสายเทคนิคเล่นทางนะครับแล้วก็ช่วยเกมรับมากกว่าการทำเสิร์ฟก็เป็นจุดสำคัญที่ใครที่จะสามารถที่จะทำเสิร์ฟให้คู่แข่งได้สะดุ้งได้มากที่สุดก็จะมีโอกาสเป็นผู้ชนะในเกมนี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยขออนุญาตจริงๆนะครับขออนุญาตที่จะไม่ฟันธงผลการแข่งขันแล้วกันแต่ผมมองว่ามีโอกาสที่ไม่จบในสามเซตค่อนข้างสูงมากอาจจะยืดเยื้อไปถึงเซตที่สี่และเซตที่ห้านะครับใครที่สามารถที่จะสร้างข้อผิดพลาดได้น้อยที่สุดเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้นะฮะใครที่สามารถที่จะโจมตีจากตำแหน่งบอลโครงสร้างได้มากกว่ากันเนี่ยผมมองว่าก็น่าจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ได้นะครับเพราะว่าบอลเร็วผมมองว่าก็ก็ดูดูแล้วนนท์อาจจะดูดีกว่านิดนึงแต่ว่าถ้าทางฮาวดอทเขาเสิร์ฟทำลายเกมได้เนี่ยก็อาจจะออกได้ไม่เยอะนะครับจุดนี้เนี่ยก็ก็เป็นจุดที่น่าจะพอชี้วัดผู้ชนะได้รวมไปถึงการสกัดกั้นด้วยนะครับใครที่ วันนี้เนี่ยทำเกมบล็อกได้เยอะกว่าแบบชัดเจนนะครับอย่างเช่นห้าลูกหกลูกขึ้นไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะได้นะครับผมคงจะไม่สามารถฟันธงผู้ชนะได้ในเกมนี้เพราะว่ามันใกล้เคียงกันมากๆนะครับแล้วก็ดูแล้วก็ น่าจะเป็นเกมที่สนุกสูสีแล้วก็ตื่นเต้นคุ้มค่าแก่การรับชมแน่นอนสุดท้ายใครจะชนะก็ขอให้ทีมนั้นเนี่ยก็ เล่นกันด้วยความเต็มที่นะครับแล้วก็โชคดีทั้งสองทีมนะฮะใครที่ชนะเนี่ยสถานการณ์จะล่าเริงแจ่มใสแต่ยังไม่ได้รอดตกชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่นะครับใครที่แพ้ก็ยังไม่ได้ตกชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สถานการณ์ก็อาจจะถือว่าเหนื่อยแน่นอนในช่วงที่เหลือนะครับก็อย่าลืมติดตามชมกันแล้วกันนะครับในเวลา สิบห้านาฬิกาของวันพุธที่ สี่ กุมภาพันธ์นะครับก็ลุ้นลุ้นลุ้นขั้นแรกคือฮารุดอทจะมีน้องหยกนันทพัฒน์ลงสนามไหมถ้ามีผมว่าเป็นต่อถ้าไม่มีผมว่าพอๆกันนะครับก็ไปว่ากันในสนามแล้วกันขอให้ทั้งสองทีมโชคดีคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ